มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าทุกทุกรอบเลยแม่มอร์ฟินเขาก็จัดเต็มทุกรอบแล้วก็อลังการทุกรอบเลยอะไรเงี้ย ก็เหมือนเป็นรุ่นพี่ของมิสแกรนด์กรุงเทพที่ได้มาดูศักยภาพของน้องๆในปีนี้ด้วยค่ะ
สักครู่นะคุณพี่ค่ะคุณพี่ยื่นมาก่อนนะคุณพี่ขยับไปนิดนึง
อ๋อโอเคอ่า
โอเคยังโอเคไปต่อค่ะ
ครับผมเรียบร้อย
อ่ะ อ่ะ
ให้หนู <laughs> ให้ทำไมเหรอ
ไม่ไม่ได้แล้วเออต่อได้เลย
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาดูงานอะไรเงี้ย เพราะว่าทุกครั้งแม่มอร์ฟินก็ทำอลังการทุกครั้งไม่เคยผิดหวังค่ะ ก็ได้มาดูศักยภาพของน้องๆในฐานะของรุ่นพี่มิสแกรนด์กรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยว่าปีนี้จะเป็นอย่างไร
เห็นเขาอลังการเนาะ
ใช่ เอาจริงมิสแกรนด์กรุงเทพก็ทำสถิติไว้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนแบบก่อนปีหน้านี้ก็คือก็คือเรามงใหญ่ไปแล้ว
อืม
แล้วต่อมาก็เป็นปีของพิมจิ ซึ่งก็ได้อันดับเอ่อสามไปแล้ว เราก็อยากจะรู้ว่าแบบเอ้ย ปีนี้มีวี่แววไหมที่จะแบบว่าไปถึงมงใหญ่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าอาจจะก่อนหน้านี้คอนเสิร์ตใหญ่เราเออเราก็แบบโหฟูฟ้ามากพวงมาลัยสามล้านใช่ปะ
พวงมาลัยสามล้าน
เบ็ดเสร็จก็เกือบเกือบสามล้านค่ะ
โอ้แล้วลุกเป็นไงบ้างแบบว่าแฟนคลับเหนียวแน่น
ก็ ดีใจอะเอาจริงๆ หนูมีเวลาซ้อมคอนเสิร์ตเนี่ยน้อยมาก น้อยกว่าคอนเสิร์ตแรก แต่ว่ามาตรฐานที่เราสร้างไว้ก็คือมากกว่าคอนเสิร์ตแรกเยอะเลยอะอันนี้จะมีความเป็นอินเตอร์ทั้งเพลงต่างๆ มีความเป็นแบบว่าสากลมากขึ้น ก็รู้สึกว่าดีใจที่เอาอยู่ แล้วก็ต้องบอกว่าบัตรมันราคาเพิ่มขึ้นกว่าครั้งแรก
เออ เออ
เราก็มีความกดดันตรงที่ว่าเฮ้ยแล้วถ้าคนมาแล้วเขาแบบไม่ว้าวอะไรเงี้ย เราจะเราก็กลัวเนาะว่าเขาจะแบบว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านแบบการดราม่าแต่ว่าสรุปคือคนที่มารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากให้มีอิงฟ้ามหาชนสามต่อเลยชอบมากสนุกมากเราก็ยิ่งแบบมีกำลังใจมากขึ้น
อ๋อ
แล้วก็รู้สึกว่าที่เราเหนื่อยๆอัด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 ติดติดๆกันมา มันก็เลยแบบโล่งหมดเลย
พี่เห็นเจสซี่
ค่ะ
อันนั้นคือเขามาทวิตถึงเราด้วย
ทักมาหาเรา
ใช่คือจริงๆหนูอะก็ไม่รู้ว่าเขาเห็นได้ยังไง
เออ
เพราะว่าตัวเราเองเรายังไม่ได้แท็กไปหาเขาแต่น่าจะเป็นเพราะว่าแฟนคลับอินเตอร์น่าจะแบบแท็กไปหาเจสซี่
โอ้ อืม
เพราะว่าเราเอาเพลงเขามาร้องด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
ก็เลยตื่นเช้ามาก็เห็นแบบว่า direct เขาหรือว่ากรี๊ดลั่นบ้านเหมือนกันว่าแบบเช็คแล้วเช็คอีกว่าใช่ปะวะใช่ปะวะอะไรเงี้ยสรุปว่าคือพอเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์ก็คือใช่
กรี๊ดเลยไหมเออ แกก็เอาไมค์ลงหน่อยได้ไหมล่ะ
เราก็เลยแบบว่าดีใจอะไรเงี้ยว่าแบบเอออย่างน้อยก็คือศิลปินที่เราชอบก็คือเขาเห็นเราแล้วอ่ะอืมแค่นั้นเองค่ะ
ขอบคุณเนาะ เออ
เป็นความปลื้มปริ่มเนาะ
แล้วหลังจากนี้เห็นว่าพอได้เงินที่ได้จากแฟนๆมามีไปบริจาค
เออ
บริจาค
ด้วย
เขายกให้เธอเป็นนางฟ้ากับสัตว์เลี้ยงแล้วนะอิงฟ้า
อ๋อใช่ ไม่ไม่หรอกคือจริงๆ หนูมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำอยู่แล้ว แค่รอจังหวะที่เราได้เงินก้อนใหญ่ๆ แล้วเราก็แบ่งไว้ เพราะว่าอย่างเอ่อตอนอำลาตำแหน่งหนูก็ได้เงินก้อนมาแล้วก็เลยแบ่งโอเค อันแรกคือเราก็อยากจะทำให้ช้างก่อน ต่อมาก็คือเราก็มีโปรเจกต์ว่าเราก็คุยกับทางหลังบ้านว่าหนูอยากจะทำให้กับ
อืม
คือโปรเจกต์แรก ๆ เลยอ่ะเรามี plan ไว้ให้กับสัตว์ก่อน เพราะเรารู้สึกว่าพวกสัตว์โลกอะมันดูแลตัวเองไม่ได้ มันพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือมี plan ที่อยากจะช่วยคนเหมือนกัน แต่อาจจะเป็นช่วงโปรเจกต์แบบว่ากลางๆหรือหลังๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ได้อยู่ระวังไม่เป็นไร
ยังยังไม่ได้จบแค่นี้ ถ้าหากว่ามีโปรเจกต์ที่เราได้แบบว่าเงินรางวัลเยอะๆอีก เราก็จะแบ่งทำอีก
แต่คือ
อืม
ไปเรื่อยๆค่ะ
อ่ะอิงฟ้าค่ะแต่บนเวทีมันก็มีซีนที่พี่ณวัฒน์เออจับเราสวิต
ชาล็อต
อ๋อ
อ๋อที่เป็นประเด็นจุบแก้มกัน
เออ เอาจริงๆมันก็ เป็นปกติของเขา ซึ่งจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ทำงานนี้งานแรกเขาก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็คือไม่ได้มีดราม่าอะไรแล้วก็เล่นกับแบบว่าเล่นกับแฟนคลับทั่วไป ซึ่งจริงกลุ่มแฟนคลับเราอ่ะเขาก็จะเข้าใจหรือว่าคนในงานอาจจะมีแบบว่าเข้าใจ
อืม อืมอืม
แต่ว่าเราก็เราก็เข้าใจนะ
อืม
เพราะว่า
อืม
ถ้าในมุมมองคนอื่นอาจจะมองว่ามันแบบดูไม่เหมาะสมหรืออะไรแต่ตัวฟ้าเองฟ้ามองว่าตัวบอสเองเขาคงไม่ได้นิ่งเฉยแหละ
อืมอืม
ก็คงจะมีการปรับในครั้งต่อไปว่าเอออันไหนที่เราก็ใหม่มากๆกับกับกับเวอร์กับเวอร์ที่อยู่ในกลุ่มของการเป็นจิ้นหรือกับวายอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็น้อมรับคำติชม
อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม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 
แล้วก็เอาไว้พัฒนาในครั้งต่อๆไป
ชาลอตล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง เรารู้สึกยังไงบ้าง
เราเครียดไหม
ตอนที่โดนแบบเออ
มีดราม่าด้วยเหรอ
ใช่
เป็นเบาๆสำหรับบางคน
เป็นดราม่าเบา
หนูไม่ค่อยเสพเท่าไหร่เลยไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นมาอะไรยังไงก็เลยคือพยายามที่จะเฟดตัวเองออกจากโลกโซเชียลซะด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังคงแบบเข้ามาพูดเล่นกับแฟนคลับแล้วถ้าถามถึงดราม่านี่คือจะต้องถามก่อนว่าดราม่าอะไรเออเพราะบางทีหนูก็ไม่รู้จริงๆแต่ว่า
ๆเรื่องอะไรเออ
ถ้าเป็นดราม่าที่ว่า เหมือนหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการเล่นกันปกติค่ะก็ถ้าไม่เหมาะสมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกค่ะ
อ่ะแล้วอย่าง
ค่อนข้างตกใจไหมคะตอนนั้นที่ บอสแบบชนกันอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจตกใจค่ะ เพราะว่า ถ้าดูในคลิปก็จะรู้ว่าหน้าหนูก็ค่อนข้างจะตกใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูว่าด้วยด้วยสถานการณ์และบรรยากาศมันพาไป
เออ เออ เออ
มันเหมือนแบบมันณตอนนั้นมันสนุกอะมันไม่ได้คิดอะไรกันเยอะอะแล้วแฟนคลับเขาก็เหมือนแบบ
เออ
enjoy moment ในช่วงณตรงนั้น
เออ
เราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันจะมามีดราม่าอะไรเกิดขึ้น
อ่ะพี่ถามชาล็อตเลยเมื่อกี้ เรื่อง
ล่าสุดเรามาทวีขอโทษเรื่องนี้เรารู้ใช่ไหมคะ
โพสต์ขอโทษพี่มิวมัน มันอะไรมันอะไรยังไงอะลูก
พี่มิว
ก็จริงๆมันคือการเล่นกันในกองนี่แหละค่ะในกองละครแล้วก็มันด้วยความที่วิดีโอมันออกมาแบบไม่เหมาะสมเท่าเท่าไหร่มันเลยดูเป็นในการในเชิงเชิงแบบคุกคามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอ
อืม
พอเราเห็นพอเริ่มเห็นดราม่าปุ๊บเราก็โอเคเข้าไปขอโทษมิวก่อนว่าหนูไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบมองไปทางนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาเข้าใจไม่เป็นไรเป็นการเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเองก็ต้องเหมือนรักษาภาพพจน์ด้วยเราเองก็ต้องแบบปรับหลายๆอย่างในการเป็นดาราเพราะว่า เหมือนอย่างที่บอกก่อนหน้านี้ไม่เคยมองตัวเองเป็นดาราเลยไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบ โอ้มีแสงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาณจุดนี้ทำให้รู้ว่าเออมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องปรับแล้วก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่บางทีคือเวลาภาพมันออกไปในออกนอกสื่อเนี่ยคนนอกเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้เข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องปรับที่ตัวเราด้วยแล้วก็ต้องขอโทษทางพี่มิวแล้วก็ทางแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คือเราได้ไป recheck ด้วยตนเองใช่ไหมแล้วมันถึงแบบ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เรา
ก็พอพอคลิปออกไปปุ๊บก็เริ่มมีแบบ ทวิตเตอร์แล้วอะไรเงี้ยเอ่อทางผู้ช่วยก็บอกว่ามันเริ่มมีนะงั้นลบคลิปเลยแล้วก็เออโอเคคุยกับพี่มิวแล้วก็ขอโทษเลยอะไรเงี้ย
พี่มิวก็เข้าใจถูกปะ
ใช่เขาพี่มิวขำเขาด้วยซ้ำตอนนั้นก็แบบเอ้ยแบบเออตลกเห็นว่าตลกดีแต่ว่าบางคนเขาอาจจะไม่ได้ตลกกับเราด้วยอะไรเงี้ยก็จะมีสองสองแง่ค่ะเหมือนที่บอกว่า
เขาจะซีเรียสไป
เขาเรียกว่าโลกออนไลน์มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมอ่ะเออเราก็ต้องเข้าใจในตรงนี้แล้วก็พยายามที่จะ รอบคอบให้มากขึ้นแล้วก็มีสติให้มากขึ้นเวลาจะเล่นอะไรก็แล้วแต่
เราค่อนข้างเก่งไหมต่อไปในการที่จะถ่ายคลิปหรืออะไรแบบเนี้ย
อาจจะต้องระวังมากกว่าว่าเออลงได้ไหมควรลงไหมอะไรอย่างงี้หรือว่า ไม่ลงเลยก็ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออก็คือพยายามเลี่ยงอะไรที่มันที่มันจะสามารถเป็นดราม่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้พอเคลียร์แล้วก็สบายใจขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
สบายใจใช่ไหม
ตอนนี้สบายใจค่ะสบายใจก็ได้คุยกับทางพี่มิวได้ขอโทษทางแฟนคลับแฟนคลับเขาก็ส่วนมากก็จะเข้าใจแล้วว่าเออเป็นการเล่นกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ขอโทษไปก่อนเพราะว่ามันก็เป็นแบบไม่เหมาะสมเนาะเราเป็นผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ทุกอย่างโอเคค่ะไม่ได้มีเรื่องเครียดอะไร
โอเคขอบคุณค่ะ